โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนละ
บทละครเรื่องหางว่าว ประพันธ์โดย หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล
สมศรีสมศรีแหมวันนี้ลมดีจัง
พี่แดง ให้หนูเล่นบ้างสิ
ผู้หญิงเขาไม่เล่นว่าวกันดอก รู้ไหมล่ะ
ทำไมจะไม่เล่น เพื่อนๆที่โรงเรียนหนู เขายังเล่นกันเลย
หืออย่ามายุ่งกับได้สิ เดี๋ยวยุ่งหมด พี่กำลังจะผ่อนได้
หนูไม่อยากเชียว
เอาเถอะ ถ้าไม่มายุ่ง เดี๋ยวพี่จะให้ถือ
พี่แดง คว้าสิคะ
อีเป้าเขาคว้ากันเมื่อไหร่ล่ะ อีลุมซีเขาถึงจะคว้ากัน
จุฬาเขาก็คว้ากันได้ หนูรู้ดอก
เอ๊ะ ใครทำเชือกยุ่งอีกแล้ว ดูสิ
หนูเปล่านะ
สมศรีแน่ๆ ทีเดียวบอกแล้วว่าไม่ให้มายุ่ง
หนูบอกว่าเปล่า หนูไม่ได้ทำยุ่งสักหน่อย
เอ้า นี่ ถือไว้ พี่จะแก้
แหม หนูดีใจจริง
ถือไว้เฉยๆนะ หรือสาวเข้ามาให้หน่อยก็ได้
ค่ะ
ฮือ ไอเรื่องเชือกยุ่งแล้วก็ ยิ่งแก้มันก็ยิ่งยุ่ง อ้าว นั่นทำไมจึงสาวมามากนักล่ะ เดี๋ยวก็ตกดอก ผ่อนออกไป
ก็พี่แดงบอกให้สาวเข้ามา
นิ่งๆเถอะ พี่จะแก้เชือกนี่ เฮ้ย นั่นจะผ่อนไปถึงไหนกันน่ะ อ้าว ดูสิ สาวเข้ามา อ้าว นั่นเล่นยอดต้นกล้ามปูเขาแล้วสิ เอามานี่ เออ หลุดแล้ว หลุดแล้ว แล้วกัน นั่นหางว่าวหลุดไปเกือบหมด นั่นน่ะ ทำของเขาเสียแล้วยังจะหัวเราะด้วย
ขันนี่คะ หางอะไรสั้นตุ่งติ่งอยู่นิดเดียว
มันทำให้เอียงด้วยนะสิ แล้วกัน
เอาลงมาแล้วต่อหางใหม่ไม่ได้หรือ
อ่ะ ก็หางมันติดอยู่บนต้นไม้ ใครจะขึ้นไปเอาล่ะ
หาเอาใหม่สิคะ
ไม่เห็นมีอะไรนี่ อ๋อ เอาโบผูกผมของสมศรีก็แล้วกัน
อะ ไม่ได้
ดูสิ ว่ามันเอียงออกอย่างนี้ เดี๋ยวก็หมุนเลย
เอานกหวีดในกระเป๋าพี่ก็แล้วกัน
ฮึม จะเอานกหวีดไปเป็นหางว่าว พูดอะไรกัน
ได้นะคะ ผูกเข้าที่หาง แล้วปล่อยให้มันห้อยต่องแต่ง
<laughs> สนุกดีนี่ ลมพัดก็ดังวีดไปเลย
ไม่อย่างนั้นก็เลิกเถอะ กลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิ
ตายจริง นี่ย่ำค่ำหรือยังก็ไม่รู้ กลับเถอะค่ะ ไปฟังวิทยุศึกษากัน
เพิ่งห้าโมงเมื่อกี้นี่นา เดี๋ยวก็ทัน
พี่ พี่
อะไร
พี่ ใครมายืนจ้องเราอยู่ข้างหลังแน่
ใครก็ไม่รู้ ช่างเขาไป
มายืนจ้อง ดูสิคะ หนูกลัว
หนู อย่ากลัวฉันเลย ฉันมาดูว่าว
กลับเถอะพี่ ไปฟังวิทยุศึกษากัน
กลับก็กลับสิ
หลานชาย มือดีมาก ต่อไปจะเล่นว่าวแข่งขันได้
ผมน่ะหรือ
ถูกแล้ว ฉันดูประเดี๋ยวเดียวก็รู้ ฉันเล่นว่าวแข่งขันที่ท้องสนามหลวง รู้ไหมล่ะ
อ๋อ เออ ว่าวของผมมันเอียง หางขาด เมื่อกี้นี้ไปเฉี่ยวเอาต้นไม้เข้า
สาวลงมาจะแก้ให้
พี่กลับเถอะ ไปฟังวิทยุศึกษา
เดี๋ยวก็ทันนะ
อ้าว ทำไมถึงปล่อยให้มันหมุนลงมาล่ะ ผ่อน ผ่อน อย่าดึง อ้าว ตกเลย แล้วกัน
ว่าวของผมมันเอียง หางมันไม่มี
รออยู่นี่นะ ฉันจะไปแก้ให้หายเอียง แล้วจะเลยส่งให้ด้วย
พี่กลับเถอะ ไหนพี่ว่าจะกลับไงล่ะ
อยากดูว่าเขาจะแก้ให้หายเอียงยังไง
ไปฟังวิทยุเถอะ
เขาว่าเขาเป็นนักเลงว่าวด้วยนะ
พี่จะหัดเป็นนักเลงว่าวหรือ ฉันจะบอกคุณแม่นะ
ฮะ นักเลงเขาต้องกินเหล้า แต่เล่นว่าวเป็นกีฬาต่างหาก
เป็นกีฬา พรุ่งนี้มาเล่นใหม่ก็ได้นี่พี่
พี่อยากฟังเขาเล่า เรื่องเล่นว่าวแข่งขัน
เสร็จแล้วหลานชาย ชักสิ
เดี๋ยวก่อน
เสร็จแล้ว ชักสิ ลมกำลังมาทีเดียว
สมศรี อย่าเหยียบได้สิ
เอ๊ะ นั่นหางมันทำไมถึงมีลูกตุ้มถ่วงอยู่ล่ะ
แต่มันไม่เอียงแล้วล่ะ ลอยลิ้วไปเลย
มองดูคล้ายๆ กลักไม้ขีดไฟนะพี่
อย่างนั้นหรือ
ค่ะ เหมือนกลักไม้ขีดไฟ
ยังไง หายเอียงแล้วไม่ใช่หรือ
ครับ หายแล้ว
นักเลงว่าวก็ต้องรู้วิธีแก้
นั่นกลักไม้ขีดไฟใช่ไหมคะ
ก็ใช่นะสิ ดัดปีกเสียหน่อยแล้วเอาอะไรมาถ่วง อะไรไม่สำคัญ กลักไม้ขีดไฟก็ได้
แต่มันไม่สวยนี่คะ
เล่นว่าวความสวยไม่สำคัญ สำคัญที่ความมีไหวพริบ ที่ท้องสนามหลวง ฉันล่อเอาจุฬาตกเสียไม่รู้ว่าเป็นกี่ร้อยตัวแล้ว
ทำยังไงครับ
แข่งขันกันนะสิ ฉันเล่นอีเป้าอย่างนี้แหละ เอาจุฬาตกได้เราก็ชนะ
ทำยังไงล่ะครับ จุฬาถึงจะตก
อ้าว ต้องใช้ไหวพริบนะสิ แต่เดี๋ยวนี้ฉันเลิกแล้วแล้วนะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
อันตรายเกินไป ฉันไม่อยากเสี่ยงชีวิตของฉัน
อะไร มีอันตรายถึงกับต้องเสี่ยงชีวิตหรือครับ
มีสิ เมื่อปีกลายนี้ ฉันล่อเอาจุฬาตกอย่างไม่เป็นท่า
แล้วยังไงล่ะครับ
เจ้าของจุฬานั่นโกรธใหญ่ ถึงกับจ้างผู้ร้ายให้คอยติดตาม คอยจะฆ่าฉันอยู่ตลอดเวลา
อะไร เล่นว่าวกันถึงกับจะฆ่ากันหรือครับ
อย่างนั้นนะสิ
ผมว่าช่างไม่มีน้ำใจนักกีฬาเสียเลย
วันนี้มันก็ยังตามฉัน เจ้าผู้ร้ายกับเมียของมัน
ผู้หญิงอะไรถึงได้ไปยอมเป็นเมียผู้ร้ายล่ะคะ
สมศรีอย่าสอดสิ
หนูถามบ้างไม่ได้หรือ ผู้หญิงอยากไปเป็นเมียผู้ร้ายทำไมล่ะ
ฉันกำลังจะเล่าว่า เจ้าผู้ร้ายกับเมียของมันตามฉันมาตามถนน ฉันหลบเสียแล้วเคราะห์ดีจริงๆ มันทำกระดาษแผ่นหนึ่งตก และฉันเก็บมาได้
กระดาษอะไรครับ
เป็นคำสั่งจากนายของมัน ที่ให้ตามมาฆ่าฉัน
เอาไปให้ตำรวจสิครับ
ไปทันเมื่อไรล่ะ เดี๋ยวหลังดูสิ นั่นน่ะมาโน่นแล้ว
นั่นน่ะหรือครับเจ้าผู้ร้ายมากับผู้หญิงนั่น
นั่นแหละมันละ มากับเมียของมัน
เราช่วยกันจับมันไม่ได้หรือคะ
อะ ไม่ได้ดอก ยายเมียนั่น เห็นผอมๆอย่างนี้ แข็งแรงไม่ยอก
ผมเอาว่าวลงแล้วนะ
ยายา ทำเฉยๆ ไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่า
ก็นั่นมันตรงรี่มาทางนี้ทำไมล่ะครับ
มันก็คงจะมาตามเอากระดาษนั่นของมัน
มันมีอาวุธไหมครับ
ไม่รู้มัน แต่หนูสองคนเป็นพยานอยู่ที่นี่ มันคงไม่กล้าฆ่าฉันดอก
หนูกลัวค่ะ
ทำใจเป็นผู้ชายสิ
ก็หนูเป็นผู้หญิงนี่คะ
เออ จริงๆนั่นแหละ
เจ้านี่เองฉันจำได้
คุณระวังนะคะ
มายืนเล่นว่าวกับเด็กหรือ
คุณมีธุระอะไรกับผมหรือครับ
น้อยแน่ทำไก่ สายสร้อยของเมียของฉันอยู่ที่ไหน เอาคืนมาเสียดีๆ
สายสร้อยอะไรของใครผมไม่ทราบ
ตาย ตาย กระชากไปสดๆร้อนๆ ทำเป็นไม่รู้
คุณน่ะหรือครับ หาว่าผมกระชากสร้อยคอ คุณหมิ่นประมาทผมอย่างร้ายทีเดียว
หมิ่นประมาทอย่างไร ฉันพูดความจริงต่างหาก
คุณมีอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ ผมยืนดูหลานๆเล่นว่าวต่างหาก
สายสร้อยของกลางนั่นแหละ จะเป็นเครื่องพิสูจน์ เอามาให้เสียดีๆ
ผมไม่มีจะให้ เพราะผมไม่ได้เอามา เพื่อความบริสุทธิ์ คุณอยากจะค้นก็ได้
ค้นค่ะ คุณพี่ค้นค่ะ
หวังใจว่าจะไม่ใช่นาฬิกาข้อมือที่ผมใส่นะครับ
สายสร้อยของเมียฉันไม่ใช่นาฬิกา
เขาให้ค้นแล้วนี่คะ คุณค้นกระเป๋ากางเกงสิคะ
เชิญเชิญ เสร็จแล้วขอโทษผมก็แล้วกัน
มีไหมคะที่กระเป๋ากางเกง
ไม่มี กระเป๋าเสื้อเชิ้ตล่ะ
ไม่มีค่ะ กระเป๋าหลังล่ะคะ
นั่นกระเป๋าสตางค์ของผม โปรดระวังหน่อย
ไม่มีหรือคะ
ไม่เห็นมี
คุณจะว่าอย่างไร คุณจะขอโทษผมหรือยัง
ฉันจำได้นี่นะ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้แหละ นุ่งกางเกงกากี ใส่เสื้อเชิ้ตสีนวล
ดิฉันก็ว่าดิฉันจำได้แน่นะคะ
คนนุ่งกางเกงกากีใส่เสื้อเชิ้ตสีนวลมีถมเถไปคุณจะขอโทษผมหรือยัง
ผมยอมขอโทษครับ ผมนึกว่าคุณจริงๆ พอกระชากปั๊บก็แผลวลงจากรถเมล์ไป กว่าผมกับภรรยาจะลงได้ รถก็แล่นไปไกล
รถเมล์อะไรของคุณน่ะ ผมก็ไม่ได้ขึ้นไปสักที ขอบคุณที่คุณใช้วาจาสุภาพกว่าในตอนแรกและเมื่อคุณขอโทษแล้วผมก็ไม่เอาเรื่องอะไร
ขอบคุณครับ ผมขอโทษแล้ว ไปกันเถอะจ้ะหล่อน ผมลาละครับ หล่อนทีเดียวแหละที่บอกว่าใช่แน่
แหม หนูใจหายหมดเลย
ผมไม่ได้เหลียวดูว่าวเลย ถือไว้เฉยๆ มันไม่ยักตก
หนูสองคนดีมากฉันจะให้รางวัลคนละบาท
ไม่ต้องดอกครับ
คุณแม่สั่งหนูไว้ว่าไม่ให้รับเงินจากใคร
งั้นฉันจะซื้อขนมให้
ไม่รับดอกค่ะ เดี๋ยวหนูก็กลับบ้าน
ผมสงสัยเหลือเกิน ไอ้เรื่องสร้อยคอนั่นน่ะ
ปั้นขึ้นทั้งนั้นหาเรื่องอะไรจะมาค้นไอเศษกระดาษแผ่นนั้นเท่านั้นเอง
ปั้นเรื่องเป็นตุเป็นตะ ราวกับว่าจริงๆนะครับ
เขาจะบอกตรงๆว่ามาตามหากระดาษได้อย่างไรล่ะ
แล้วกระดาษนั่นอยู่ที่ไหนเหรอครับ ซ่อนไว้ที่ไหน
ฮ่าฮ่าซ่อนไว้ที่ไหนทายซีให้ทายคนละที
หนูว่าซ่อนอยู่ใต้เข็มขัด
ไม่ใช่ไม่มี
ที่ขากางเกงครับ
พิษใครจะไปซ่อนที่ขากางเกงได้
ก็ขาพับไงเหรอครับ
ดูสิมีเมื่อไร
ก็อยู่ที่ไหนล่ะคะ
อยากรู้หรือเดี๋ยวก่อนเจ้าผู้ร้ายนั่นไปแล้วหรือยังเดี๋ยวจะได้ยินเข้า
เมื่อกี้เดินไปทางโน้น
อ๋อนั่นแน่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ยาวริมพุ่มไม้โน่นแน่ใช่ไหมล่ะ
จริงนั่นแหละค่ะ อยู่ทั้งสองคน เมียผู้ร้ายก็อยู่ด้วยค่ะ
ไกลแค่นี้ไม่ได้ยินดอกครับ กระดาษนั่นซ่อนไว้ที่ไหน
อ้าวอยากรู้ก็จะบอกให้อยู่ในกลักไม้ขีดไฟบนโน้นแน่
ฮุเร่ เด็ดเลย
โอ้โห ลอยอยู่บนฟ้า
อ้าวทำไมจึงปล่อยปันนี้ล่ะเฮ้ย
พี่ ว่าวขาดลอยแล้ว
ตายจริง มันหลุดมือไป
ดูสิมันตกลงหลังพุ่มไม้นั่นพอดี
นั่นแน่ นั่นแน่ เมียผู้ร้ายลุกไปเก็บ
ลุกไปทั้งสองคนนะสิ
หายไปหลังพุ่มไม้หมดเลย
เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยนี่เองแกล้งหรือ
ผมเปล่า ผมเปล่าจริงๆครับ
ตายตาย อย่าบีบคอพี่แดงนะ
ลองกระดาษนั่นหายสิจะบีบคอจริงๆด้วย
ปล่อย ปล่อย บอกว่าปล่อย
ขืนไม่ปล่อยฉันทุบนะ
โอ้ย เด็กนี่ มือหนักจริง ฉันยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ก็บีบคอพี่แดงทำไมล่ะ
ฉันจับหัวไหล่เท่านั้น บีบคอที่ไหน
กลับบ้านเถอะพี่ ไม่ไหวแล้ว
ไปก็ไป
ยังไม่ให้ไป นี่จะเล่นตลกอะไรอีกล่ะ
ย่ำค่ำแล้ว ฉันจะไปฟังวิทยุศึกษาต่างหาก
ยังไม่ให้ไป ต้องได้กระดาษนั่นมาก่อน
ฉันจะไป จะทำไมฉัน
เด็กนี่อวดดีจริง ตัวเท่าขี้เล็บ
อ้าว นั่นแน่ ตัวผู้ร้ายนั่นเก็บว่าวมาให้
ไหน
อย่าเอาอย่าแอลเลยว่าวน่ะ กลับบ้านดีกว่า
ไหน กลักไม้ขีดไฟยังอยู่หรือเปล่า
ดูเหมือนจะห้อยรุ่งริ่งอยู่นั่นน่ะ
เออ ค่อยยังชั่วหน่อย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย จะไปไหน
เปียวว่าว
ระวังกล่องไม้ขีดไฟนะ
ตอนที่อยู่บนฟ้านกคาบไปกินหมดแล้ว
ฮึม เด็กคนนี้ มือหนักปากกล้า
ฉันอยากให้นกคาบไปกินเสียจริงๆ
ถ้านกคาบไปแล้วก็ ฉันจะกินตับเสีย
อ้อ แกเป็นตุ๊กแกหรือ
นี่ไงแล้วว่าว
วิเศษ วิเศษ กลักไม้ขีดไฟยังอยู่
นกมันเอาปากแงะคาบเอากระดาษข้างในไปกินแล้ว
ไหน ลองเปิดดูสิ
เอามานี่ จะเปิดเอง เอ๊ะ นี่มันหายไปจริงๆ
กระดาษตกอยู่ที่นั่นน่ะ มันร่วงลงมา
พี่แดง อ่านดูสิ
ยินดีที่กลับใจได้ แต่วิธีส่งของกลางคืนช่างประหลาดเหลือเกิน
พี่แดง พี่แดง เป่านกหวีดเข้า เป่านกหวีดเข้า
ทำไม
บอกว่าเป่านกหวีด เร็ว
เอ๊ะ นี่อะไร
ตำรวจ ตำรวจ
อะไรกัน
ในกลักนั่น มันไม่ใช่กระดาษดอก
ก็นี่ยังไงล่ะ กระดาษ
ไม่ใช่ ในกลักตอนที่ลอยขึ้นไปน่ะ มันมีสายสร้อย
เออเออ หมอนี่สำคัญ อย่าบีบคออีกนะ ตำรวจมานั่นแล้ว
อะไรกัน เป่านกหวีดออกลั่น อ้าว หมอนี่อีกนะหรือ คราวนี้รังแกเด็กหรือยังไง ไม่พูดหรือ ไม่พูดก็ไปโรงพัก ไป ไป